สวัสดีครับวันนี้อยากกินด้วยแคสเกมคนเดินมาทุกคน วันนี้มาเล่น Friday Night Funkin' นะเขาบอกว่ามันยากกัน มันยากจริงเหรอ
Getting freaky on a Friday night yet.
มันยากจริงเหรอทุกคน มันน่าจะไม่ยากนะ มันไม่ยากหรอก ไปเริ่มกันเลย อันนี้ช้า
Getting freaky on a Friday night yet.
ไปเริ่มกันเลย ยากเหรอ ยากตรงไหน ตามนั้น
Getting freaky, think you got what it takes.
นานอีกแล้ว
Three, two, one, go! Left, right, left, right.
เอ้ยเดี๋ยว ครับ
That's how you do it. Up, down, up, down. That's how you do it. Left, up.
นี่เกมฝึกสมาธิใช่ไหมพ่อ ฝึก สมาธิเอ้ยได้อยู่นี่หว่า
Down, up.
ไม่ได้อยู่ว่ะ
Down, down.
นี่เกมฝึกสมาธิปั๊บปั๊บปั๊บ ตามตามเอ้ย
Down, up, right, up, right.
เอ้ยเอ้ยลืม เอ๊ะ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ยเราทำภาพนิ่งไปใส่ข้างหน้าเนี่ยมันจะได้น่าสนใจใช่ไหมลูก
ใช่ เอ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้ว เดี๋ยวมันจะทำคลิปเปิดหน้าถ้าเกิดว่ากดไลค์ถึง5คนนะ เปิดหน้ากดไลค์แค่5คนก็พอใจแล้ว ไป กระดานจะไปกันเลย ไปกันเลยสิวะ
Three, two,
เดี๋ยวเรายังเกมอยู่
โอ้ก่อนแป๊บนึง
ปาปา อี ปาปาปา ปาปาปา เกือบไป เอ้ยพี่ดัง ปาปา ยากสมชื่อ
อืม ไอ้หมอถูกให้ดูโอ้ยถึงให้ดู
Three, two, one, go!
ไอ้ยคะแนนมันเริ่มแล้วไอ้พี่กัน
แต่เงินหมดแล้ว
โป๊บโป๊บโป๊บ ตื่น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  เฮ้ยทุกคนมาเริ่มฟัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันเริ่มเร็วขึ้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฝึกสมาธิอยู่คนเรา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้อยู่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทุกคนมาเริ่มฟังแล้ว
แต่มันนั่งมันก็
เฮ้ยใจเย็น มันไม่ได้ฝึกสมาธิแล้ว มันเริ่มยากแล้ว นะ
Three, two, one, go!
ปอมปามแป ทำไมต้องชื่อหมู ปบปับปบปะ ปบปับปะปะ เดี๋ยวมันจะเริ่มยากปบปบป ปบปบป เฮ้ยได้อยู่นี่มาไกลแล้ว ปบปบป ปบปบ ปมปะดะปมป ใจเย็น ล่วงล่วงล่วงอีก ปุ๊บอันนี้แหละยากตรงนี้แหละ โป โปโป อันนี้แหละที่มันยากอันนี้ยาก เฮ้ยจะชนะแล้ว ปปป เฮ้ยจะชนะแล้ว อีกนิดเดียวปปปปปป ปปปปป ปปปปปปป เฮ้ยผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เอ้า อีหยังวะ ทุกคน อย่า ทำอย่างนี้กับฉัน โอเค แต่ลุงคนนั้นเขาโกรธแค้นอะไรเรา ไป enter เกมนี้ทุกคนไม่ง่ายจริงๆด้วยทุกคน มันไม่ง่ายเลยนะทุกคน ข้ามระดับไปไอ้นี่เลยว่ะ
Getting freaky on a Friday night yet.
ข้ามข้าม ตังตังตาดา
Getting freaky on a Friday night yet.
จะเสร็จเมื่อไหร่นี้ เฮ้ยทุกคน อะ
Three, two, one, go!
ไปดีกว่า เลย ปับปับปับ ปับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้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 เฮ้ยทำไมไม่ทำอ่ะ ทำไมไม่ลองอ่ะ เฮ้ยมันไม่ลอง ทำไมอ่ะ ทำไมเพราะอะไร อ่ะทุกคน ผมขอบายบายละบายบาย เพราะว่ามันยากอะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็น part 2นะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน